รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด อยากรู้ว่า
เร็วเธอเร็วสิ
ช้าๆหน่อยสิอุ้ย เดี๋ยว พาฉันมาที่นี่ทำไมแก้ว
ก็ที่นี่ไงจุดเกิดเหตุที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นไง
หมายความว่า เธอหาวิธีที่จะทำให้เรากลับร่างเดิมก็ได้แล้วใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นแหละเราต้องลองดูก่อน แต่ว่า เราทำกันสองคนไม่ได้อะดิเธอจำวันนั้นได้ไหมวันที่เธอร้องเพลงอะ แล้วพี่ลิซ่าเดินมาแล้วทำน้ำหกไง
อ๋อ นั่นก็หมายความว่าเราต้องหาคนที่ทำน้ำหกใส่ไหม
ใช่แล้ว
ถูกต้องแล้วลิซ่ามาช่วยแล้วค่ะ วันที่เกิดเหตุก็คือตรงนี้สถานที่นี้แล้วเธอสองคนก็อยู่บนเวที ไฟช็อต พอไฟช็อตเสร็จปั๊บเธอก็สลับร่างกันเพราะฉะนั้นหนามยอกต้องเอาหนามแทง ทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วจะได้ผล
ที่พี่ลิซ่ารู้เรื่องนี้ด้วยโหยเก่งจังเลยอะพี่
อย่าชมพี่เก่งพี่อ่านบท พี่นั่งอ่านบทแล้วเขาบอกว่าให้พี่พูดอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งพี่ดูหนังดูละครเยอะไอ้พล็อตตอนจบก็ต้องสลับร่างกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเธอสองคนต้องทำเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่เป็นคนปล่อยคิวเพลง
ได้
พอร้องไปสักท่อนหนึ่ง เอ๊ะวันนั้นมันเพลงอะไรนะ
อย่ามาก้องแกง
โอ้ของนักร้องใหม่ชื่อวีวีดังมาก ชอบมากเลยอ่ะ ไอ้ที่ร้องมาลองกองแกงมาแรงแกง
ไม่ใช่
เพลง
อย่ามากองแกงอย่ามากองแกง
เพลงนี้ขึ้นปั๊บเธอร้องได้สักท่อนหนึ่งเดี๋ยวฉันทำน้ำหกแต่เธอต้องจับไมค์นะ
รีบเลยฉันอยากจะกลับร่างเดิมจนแย่แล้วเนี่ย
ร้องนะ
ได้
คิวเพลง
จับ
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตงมาลับลับลอลอ อย่ามาทำเป็นอ้อลงอ้อลอใจไม่ถึงพอก็ไม่ต้องมา
เตรียมตัว เอาแล้วได้ผลแล้ว ช็อตไฟช็อต
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วเวลา เดี๋ยวนะครับเวลาจะช่วยคนไฟดูดต้องทำยังไงครับ
คนโดนไฟดูดเนี่ยต้องให้ออกจากกระแสไฟโดยการถีบให้กระเด็นออกไป
อุ้ย ต้องถีบ
หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยแล้วเนี่ยช็อตนาน
ไฟช็อตเหรอเฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันลองช่วยเองเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้ยมันไปดูดดักที่เอวแล้ว
เฮ้ยข้างบนได้ดูดที่มือ
ไอ้นี่ช่วยกันดึงออกนะครับ
เอ๊ะมันจะได้ผลหรือเปล่า อาไทย อาไทย อาไทยเป็นอาไทยเหรอ แกเป็นใคร
สีไพค่ะ
สียาย
อุ๊ยตายแล้ว
แกเป็นใครเนี่ย
อ้าวฉันแฉ่งไงใครอ่ะ
แฉ่งชอบอาดัน
คนละแฉ่งค่ะ
เฮ้ยแกเป็นใคร
ก้อน
เป็นไอ้ก้อน
ใช่
โถทุเรศเป็นคนอื่นเป็นไอ้ก้อน เอาแล้วทำไงเนี่ยมันซวยอะไรอ่ะมันต้องอีกครั้งหนึ่ง ให้ไฟช็อตอีกครั้งหนึ่งมันจะได้กลับร่างกันสักที เข้าใจไหม
ลองดูเจ๊ลองดู
มันจะกลับถูกร่างใช่ไหมเจ๊
มันจะถูกร่างแล้วทีนี้แน่นอนอีกทีนะเพลงมา สี่คนเลย
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแตงต้องแตง
เฮ้ยเตรียมตัว เที่ยวนี้ช็อตแรงไม่ได้ช็อตธรรมดาระเบิดดังตุ้ม เอาละคงจะได้ผลเฮ้ยเฮ้ย ลุกได้แล้ว ลุกขึ้น คนเราเนี่ย ไม่พูดเลยไปแล้ว
ไข่เจียวจะไข่เจียว
ร้อยเดียวจะร้อยเดียว
ไข่เจียวจะไข่เจียว
ร้อยเดียวจะร้อยเดียว
ไข่เจียวร้อยเดียวจ้า
เจ๊นั่นมันของหนู
ขอโทษขอโทษ นี่เจ๊ไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะขายดีเจ๊มีเคล็ดลับไหมอ่ะ
โอ้ร้องคอแทบจะแตกเสียงไหนแกลองร้องสิ ลองขาย อ่ะ
ไข่เจียวจะไข่เจียว
ไม่มีใครแวะร้านแกหรอก เขานึกว่าไข่ลูกน้อยๆน้อยๆน้อยๆเพราะเสียงอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เอาเสียงใหม่มานะ
โอเคโอเค
ไป
อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้าน้ำพริก3กระปุก100 บาทขอบคุณนะคะคุณลูกค้า วันหลังไม่ต้องมาแล้วนะ
ต้องมาสิครับ
ไม่ต้องมาแล้วขี้เกียจทำขาย นี่เดินไปร้านนู้นเลยไข่เจียวเขาดีหมูยอไม่ต้องแวะนะของเน่า
จะให้ได้ยินไหมเดี๋ยวถ้า
ไม่ต้องได้ยิน
หมูยอตะโยงไหมคะนี่มีชนิด แท่งมีชนิดแผ่นมีชนิด ชิ้นยอค่ะ
มีชนิดแท่ง
ใช่
ชนิดมอสมีไหม
แท่งมอส
หยอกหยอก
โอ้ย เอาวันนี้เอาอะไรคะ
นี่เท่าไหร่อะ
มีขนาดเดียวค่ะมีเท่านี้เองค่ะ
ราคา
อ๋อราคา130ค่ะ
130เอาไป500
จ้าขอบคุณนะคะไม่ต้องใช้ถุงประหยัด ขอบคุณค่ะ เอาอะไรอีกไหมคะ
ตังทอนไง
โอ้ยซื้อของยังเอาตังทอนเหรอคะ ไม่กลัวบาปกรรมเหรอคะไม่เคยฟังพระเทศน์บ้างหรือไงอุ้ยคุณนี่โซเชียลเล่นบ้างสิคะเล่นบ้างโซเชียลจะได้รู้จะได้ทันสมัย
เอ้าแล้วโซเชียลมันเกี่ยวอะไรกับตังทอน
ไม่รู้พูดไปก่อน
ไม่ให้เหรอ
โอ้ยเอาเฮียจะเอาไปทำไมเดี๋ยวเฮียเขาไปทำหายถ้าหายนะเสียดายนะตังทอนมันยิบย่อย ไปเถอะ
ถ้าหายเรื่องใหญ่ๆ
เรื่องใหญ่เดี๋ยวเมียบ่นนะไปทำตังหาย
โอเค
ซื้อไข่เจียวด้วย
ซื้อไข่เจียว
อุ้ยวันนี้คนน้อยนะอีเจ๊เนาะ
เนี่ย ขอเชิญค่ะขอเชิญหมูยอตะย่องค่ะยำหมูยอวันนี้ขายเฉพาะยำนะคะ
เหรอ
มากันเยอะๆเลยจะเอาเป็นยำเดียวกันก็ได้หรือว่าจะสั่งเป็นคน ก็ได้ค่ะ
อ้าว
เชิญ
อีเจ๊นี่หลอกด่าใช่ปะเนี่ย
อะไร
ก็เมื่อกี้เห็นมาเอาคนก็ได้ด่าปะเนี่ย
เรียกลูกค้าฝั่งโน้นเว้ย
เหรออย่าให้รู้ว่าด่านะ
เฮ้ยไม่ด่าหรอกย่า
อยากอุดหนุนนะเนี่ย
เอาสิเอาสิเอาสิ
หมูยอใช่ไหม
หมูยอตะโยง
แต่ว่าช่วงนี้กินมังสวิรัติสิไม่ได้กินเนื้อสัตว์น่าจะกินไม่ได้
โอ้ยอ๋อไม่กินเนื้อสัตว์อันเนี้ยหมูยอตะโยงนะกินได้ถ้าไม่กินเนื้อสัตว์นะ
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยมันมีแต่แป้งไม่มีหมูหรอก เอาไป
จริงเหรอมีแต่แป้งจริงเหรอปะโถ ไม่เอาหรอกนี่อุดหนุนน้ำพริกฉันบ้างไหมล่ะ
อะไร น้ำพริกอะไรวะ
นี่ฉันไปเซ้งกิจการตะย่องเขามา
เหรอ
ตอนแรกเขาทำน้ำพริกขายเนี่ยเขาทำโรงงานอยู่แป๊บนึงเป็นไรไม่รู้เขาก็เซ้งต่อฉันมาเห็นว่าไปทำหมูยอต่อไม่รู้อีกกี่เดือนเขาจะเซ้งอีกเนี่ย
โอ้โห รอเซ้งอย่างเดียวเลยใช่ไหม
รอเซ้งจากเขา
น้ำพริกอะไรวะ
นี่ก็มีน้ำพริกที่ น้ำพริกกุ้งป่นน้ำพริกปลาป่นอะไรอย่างเงี้ยกุ้งแห้งได้หมด
กุ้งปลากุ้งแห้งโอ้ยพอดีฉันไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะฉันกินมังสวิรัติ
อ๋อเหรอไม่กินก็กินได้เพราะว่าน้ำพริกฉันไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่แป้ง
นะ นั่นมุกหมูยอ
เหรอจ๊ะนี่มีน้ำพริกอย่างหนึ่งเหมาะกับเจ๊มากเลยฉันแนะนำเนี่ยเจ๊ต้องชอบ
น้ำพริกอะไรวะ
น้ำพริกนรก
โอ้โห
เจ๊
ว่าเหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว นี่หลอกด่าฉันใช่ไหม
ไม่ได้หลอกด่าฉันขายของไปอยู่ที่เดิมเลยไป อย่ามาหาเรื่องกันนะ
น้ำพริกนรกค่ะ
น้ำพริกน้ำพริก
รู้หรือเปล่า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มีอะไรก็น้ำพริกน้ำพริกจ้าน้ำพ
หมูยอค่ะหมูยอตะโยง
นี่มาซื้อน้ำพริกกันเถอะจ้า
ใช่
มีหลายน้ำพริกมากเลย
หมูยอตะโยงค่ะ
เออ
น้ำพริกปลาป่นน้ำพริก
เดี๋ยวก่อน คุยไปเราไปคุยตลาดอื่นกันดีกว่า
ใช่ ตลาดที่คนเสียงดังอ่ะ
ซื้อได้ค่ะ
ฉันขาย
นี่
ซื้อได้
ของนี่เดี๋ยว
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
นี่เดี๋ยวก่อนจะคุยอะไรกันเนี่ย
อะไร
อะไร
นี่น้องดอกฟ้า
จ๊ะ
วันนี้แต่งตัวแหมนี่โชว์ร่องไปไหนยะเนี่ย
โอ้ย
ฮะ โชว์จากโชว์จังเลย
ปิดอันนี้เลยนะ
นี่กินหมูยอไหมหมูยอนี่
ยังไม่กินฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เล่าอะไร
อะไร
นี่กินกับเขาก่อนก็ได้
เอากินของเขาก่อน
โอ้นี่กินก่อนกินก่อนนี่วันนี้ขายเฉพาะยำสองคนเอายำเดียวกันหรือว่าเอาคนละยำคะ
นี่หันมาทางนี้อีกแล้วหันมาทางนี้อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรระแวงไง
แยกยำมาดีกว่า
อ่ะ
แล้วก็เอาแบบใส่มะนาวสดๆนะบีบสดๆเลยนะ
ได้ บีบสดๆเลยไม่เอาน้ำมันไอ้น้ำมะนาวเป็นขวดไม่เอา
ไม่เอาเอามะนาวสดบีบ
สดๆเป็นลูกๆเลย
ถึงจะอร่อย
จ้าได้
จ้ะเดี๋ยวขอเวลาคุยธุระกันก่อนนะเจ๊
ได้จ้า
นี่
ตอนแรกว่าจะกินดีนะไม่มีอาหารทะเลอยากกินอาหารทะเลพักนี้ไม่ค่อยได้กินเลยอ่ะ
อยากกินอะไรอ่ะ
ไปพัทยาจะไปกินบานาน่าโบ๊ท
จ้า เขาเอาไว้ขี่
ก็ใช่ไง
จะกินได้ยังไงล่ะบานาน่าโบ๊ทอ่ะ
ก็อยากกินน่ะสกูตเตอร์ก็อร่อย
โอ้โห
โอ้ยอาหารทะเลเหรอ
เดี๋ยวเผลอแป๊บนึงก็กินห่วงยางบางแสนได้แล้วล่ะ
ไม่
อุ้ยอันนั้นกินอันแรกเลย
นี่รู้หรือเปล่าช่วงนี้นะ
มีอะไร
เอาพริกกี่เม็ดเอาพริกกี่เม็ด
เห็นไหม
เอาพริก7 เม็ด
7 เม็ดนะกินเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะเขาบอกกินเผ็ดแล้วมันต้านโควิด
นี่
โอ้ดี
แป๊บนึงนะกลับบ้านละ
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนแทนที่จะชวนต่อเขาจะได้มีต่ออีกนิดนึง
ก็ไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะมีฉันเรื่องมีเรื่องจะเล่าช่วงนี้เห็นหรือเปล่าฮะ
อ่ะ
เอะก็จะมุ่งจะเล่าอย่างเดียวเลยอ่ะ
ช่วงนี้รู้หรือเปล่าพี่แก้วกับนางสีไพอะคบกันนะ เอาเงียบเลยอ่ะ
เหรอ ก็คือฟังก่อนว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่า
เออ
นี่จะ
จริง
อะไร
อะไรไม่มีอะไรไม่มีค่ะ
นี่ฉันก็แว่วๆมาเหมือนกันนะเหมือนว่าได้ข่าวว่าเขาสลับตัวกันเหมือนแบบในหนังอ่ะ
ไม่ว่าอะไร
อะไรเธอ
เขาสลับร่างกันน่ะ
สลับร่างแบบว่าฉันไปอยู่กับเธอเธอไปอยู่กับจะบ้าเหรอเป็นหนังการ์ตูนไปได้
จริงๆนะคือฉันว่ามันมีมูลนะฉันน่ะได้กลิ่นมันแปลกๆทำแม่งยังไงไม่รู้เจ๊
หรอถ้าได้กลิ่น อะไรวะ
นี่นินทาคุยอะไรกันอยู่ล่ะคะ
แหมพอเจ้านายมาถือโคบิลเลยนะ อีตอนแรกกูไม่เห็นแตะต้องอะไรเลย
กาแฟกำลังออก
ใช่
นั่งบังของเขาด้วย
อะไร
ไปอยู่กับเขาเป็นแต่อยู่กับไม่เป็นนะ เอาหมูยอมาถือด้วย
ถือทำไมล่ะถือให้หนักเนี่ยกาแฟสกัดเย็น
นั่นไงไหม
รถอะไรเนี่ย
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถ
อ้าว ไม่ใช่เอาจริงๆสิ
อ๋อ
ไม่ต้องอ่านสิ
กาแฟสกัดเย็น
เขาผสมอะไรอันเนี้ย
คาเฟอีน อะไรอะไม่
เอาถือมาแล้วไม่ดูข้อมูลล่ะ
ถามให้ตันซะงั้นน่ะทำไมไม่เล่นไอ้ตรงนี้ล่ะเอ๊ะทำไมถึงเป็นกาแฟสกัดเย็น
ทำไมถึงเป็นกาแฟสกัดเย็น
เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาสกัดไม่ทัน
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
นี่จุกปากเลยอ่ะ
นี่ฉันทักได้แล้วนะ
ทักเลยค่ะ
นี่ชีต้าชาตี้
ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ช่วยทอดปลาอกกะแลหรือยังคะ
นี่กลัวลูกดูทีวีบ้างไหมเนี่ย แต่งตัวอะไรกันเนี่ยเธอสองคนทำไมอยู่ดีวันนี้ลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นสาวขนาดนี้แล้วเธอ
ก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบว่าเมื่อคืนน่ะเหมือนเราสองคนเนี่ยโดนไฟช็อต
เหรอ
เขาช็อตนะไฟช็อตมันตอดตุ๊บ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 แล้วเราสองคนน่ะตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใช่แถมสวยด้วยอ่ะ
ใครบอกว่าสวย
โอ้ใช่สวยตรงไหนยันหล่อน
สวยไม่สวยไม่รู้แต่ก็มีผู้ชายชวนไปดูหนังแหละ
ผู้ชายที่ไหนอ่ะ
ตายแล้วนี่บอกตรงนะอยากเห็นผู้ชายหน้าโง่เหลือเกินว่าเป็นใคร
ใช่
ขอมอบดอกไม้ในส
ในสวน
ตอนนี้ท่านสมภารเขาให้มา
รับดีไหมเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเป็นขอมอบดอกไม้ในป่าเป็นไงคะ
ขอมอบดอกไม้ในป่า ที่เขาบอกมา
อุ้ยมากนะคะที่ผู้ชายให้ดอกไม้ด้วย
เธอสองคนก็รู้ว่าพี่นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น
เฮีย
นี่ทองก้อน
ไหนคะทองก้อน
นี่ทองก้อน
เดี๋ยวนะคะ
ก้อนทองค่ะ
นี่
ก่อนจะเคลียร์กัน
นี่เจ๊หมี
อะไร
จ่ายตังค่าป๊อปคอร์นยังเนี่ย
ใช่
นี่ฉันขายของฉันอยู่แกหยิบของฉันมากินเหรอ
ของที่ไหนนี่ของพี่ตานี่เห็นไหมของไม่มีนี่เห็นไหม
ไม่มี
ไม่มีจริงด้วยก็แล้วไป
จะไปกลับนี่ก็เป็นของมึงดิ
เดี๋ยวฉันคิดตังค์ทีหลังนี่ให้เขาเคลียร์กันก่อน
ขอบคุณคุณพี่นะคะที่เอาป๊อปคอร์นมาให้
ป๊อปคอร์นกุหลาบนี่ก้อนทอง
ก้อนทองค่ะ
แล้วนี่ก้อนอะไรเนี่ย
ก้อนค่ะ
มีหน้านานแล้วนะดำดำแฉ่งสี
สี
นี่วันนี้จะมาพาน้องสองคนเนี่ยไปดูหนังเพราะรถเบนซ์พี่จอดหน้าตลาดโอ้ไปดูเรื่องอะไรอยากดูเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็ได้ที่ว่าแบบว่าเอ้ยมีจับมือกันนะคะ
ตำหนักเพชร
เรื่องอะไรนะคะ
นั่นลิเก
เอาซะงงสักแผงเลย
ดูหนังสิคะคุณพี่
เนี่ยไอ้คิงอย่างเงี้ยพี่นุ้ยบอกนะไม่เชื่อเลยเนี่ยเพิ่งเจอกับตัวเนี่ย
ทำไมอะคะ
เวลาซ้อมแล้ว เวลาเอาจริงหาเรื่องไม่ได้แล้ว
หนูอยากดูหนังอะ
ฮะ
อยากดูเรื่องไอ้เนี้ย
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
บักอึดถลาลม
บักฮะ
ซูเปอร์แมน
บักอึด บักอึดแบบนี้เนี่ยฮาค่ะ
อย่างเงี้ย
อยากดูหนักเหมือนกันนะคะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่มันแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เขาบอกว่าเรื่องเปิดที่สิงห์บุรี
เปิดซิ่งเปิดซิ่ง
เปิดซิ่ง
หนูก็อยากดูค่ะ
เรื่องอะไร
ไอ้เกิดกี่ชาติก็ลาดไม่ลงอะค่ะ
มากันหมดแล้วเราสักเรื่องสิ
เอาสิสักเรื่อง
อย่ายิ้มสิ
เอาสิ
ป๋าค่ะ หนูอยากจะดูหนังนะคะ
เรื่องอะไร
เปิดหีบแล้วหนีบเธอค่ะ
ไปรถเบนซ์หยอดดูที่ไป
ไปเตยครับ
อุ้ย
อย่าตั้งทำไมไปกับสองคนนั้นน่ะ
ดูนั่นสิดูสิอยู่ๆก็เป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะ
สมน้ำหน้าฉัน
นี่โอ๊ยตายแล้วสมน้ำหน้าโดนแย่งผู้
โอ้เนี่ยกุยฝ้ายฉันบอกให้นะแก่ๆอย่างเงี้ยฉันไม่สนหรอกเดี๋ยวค่อยดูนะฉันจะจีบพายุให้ดู
สวัสดีครับทุกคน
อุ้ยพายุ
เฮ้ย
มาค่อยๆเดินนะจ๊ะที่รัก วันนี้ผมพาแม่ยกคนใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับ
เดี๋ยวที่พวกเธอสองคนไปดูกันตอนไหนเนี่ย
บอกเขาไปสิ
ไม่ชักช้ายืดยาดของพวกเธอหรอกฉันน่ะเล่นไลน์รู้จักกันในไลน์มานานแล้วแย่
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วเนี่ยดูสิ
นึกยังไงมาเอาหมดอายุ
ใช่หน้าเขียวอย่างเลยพักเนี้ย
เบาหวานขึ้น
บอกเขาไปที่รักบอกเขาไป
บอกทำไมเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
เดี๋ยวฉันพาเธอไปรักษา
ดีมาก
เธอเป็นเบาหวานใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
บอกเขาไปว่าคืนนี้ต้องการอะไรบอกเขาไป
ต้องการอยากจะให้พี่พายุพาฉันไปขึ้นสวรรค์หน่อยสิจ๊ะให้มันอิจฉา
อิจฉา
ฟังให้ดีนะทุกคน เดี๋ยวฉันจะพาน้องลิซ่าของฉันเนี่ยไปขึ้นสวรรค์ชั้น7เลยทีเดียว
นี่ฉันจะเอาแค่ชั้น5จะเดินรอดหรือเปล่า
ขึ้นลิฟต์สิยะ
โอ้ยมันมีก็ดีดีไปก่อนนะยะ
บ๊ายบาย
ไปก่อน
วิ่งหน่อยสิวิ่งไปสิรีบ
พอเปลี่ยนหัว
ตายแล้ว
ดูสิแปลกมากเลย
โลกมันวิปริตไปใหญ่แล้วนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ในที่สุดคนที่สบายใจที่สุดก็คงจะเป็นฉัน
อะไร
เพราะว่าพ่อแก้วของฉันอะคงจะดีที่สุดสำหรับที่นี่แล้วแหละ
อะไรของฉันของฉันย่ะ
ของฉันด้วย
แก
ของฉัน
ฉันบอกเลยนะแก้วเนี่ยนะเป็นอนาคตผัวของฉัน ทำไม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย
มาจ้ะมาตรงนี้จ้ะ
สวัสดีค่ะ
แก้ว
พอดีวันนี้ผมพาสุดที่รักมาเปิดตัวแล้วก็มาแจกการ์ดแต่งงานครับที่รัก
เฮ้ย
แนะนำตัวหน่อยสิที่รัก
สวัสดีนะคะน้องแก้วขอฝากเนื้อฝากตัวกับเจเจทุกๆท่านด้วยนะคะ
ตายแล้ว
พี่แก้วนี่เดี๋ยวนะนอกจากจะสลับร่างแล้วยังจะสลับเพศอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
จริงเหรอไม่เชื่อหรอกไม่ชอบผู้หญิงแล้วเหรอ
ทำไมเป็นอย่างนี้พ่อพระเอกลิเกสุดหล่อของเจ๊เจ๊อยากจะเป็นลม
อย่าลืมไปงานเรานะคะ
รับไม่ได้รับไม่ได้เจ๊อยากตาย
เดี๋ยวไม่นับเป็นไปได้เลยอยู่เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
เสียใจ
อยากตายอยากตาย
อยู่นิดเดียวมีเรื่องนะเนี่ย
พี่เปียกคะ
ว่า
พี่แยมเอารถพี่ไปอ่ะ
เอ้ยขับดีๆนะเว้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยนี่รถพี่
โอ้เดี๋ยว โอ้ย แม่
บ้าเหรอ
การบงการบ้านอะไรตั้งแต่สมัยไหนตั้งแต่สมัยเท่าฝาหอยแล้ว
อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้
เท่าฝาบ้าน
ไม่น่าไปถามมัน
พี่เคยขึ้นมินิบัสไปทีแล้วโดนตำรวจจับ
อ้าวทำไมอ่ะ
หิ้วไก่แล้วหัวลง เอางงสิ